สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับยามเช้านะครับนะยามเช้าวันนี้ก็แปดโมงครึ่งนะครับเพิ่งกลับมาถึงบ้าน ไปส่งลูกกันมาครับ เอฟ ซี ครับวันนี้เป็นวันจันทร์รถติดมากๆนะครับขนาดออกบ้านตีห้าครึ่งนะครับ เพิ่งมาถึงบ้าน เอฟ ซี ครับวันนี้นะครับนะก็จะมาพูดในประเด็น คลิปหลุดนะครับของน้าแล้วก็ในประเด็นของ อ่า อ่า ช่างคนหนึ่งนะน้องคนหนึ่งถูกหมากัด ในช่วงนั้นที่เป็นประเด็นอยู่ใครจำได้บ้างผู้ติดตามผมเนี่ย <coughs> จะทราบเรื่องการที่น้องนั้นถูกหมากัด แล้วก็ไม่มีการช่วยรักษาไม่มีการช่วยเยียวยาในช่วงช่วงเบื้องต้นช่วงแรกๆนะครับใครจำเรื่องนี้ได้บ้างครับนะ นะครับ คืออย่างนี้สิครับนะมันก็เป็นเรื่องจริงที่ผม เคยพูดถึงเรื่องนี้คือคุณไม่ได้มีความรับผิดชอบในเบื้องต้นคุณรู้อยู่แล้วนะครับแต่ทำไมคุณไม่โทรหาเขาล่ะ เออคุณต้องโทรหาเขาเพราะหมาคุณคุณต้องมีความกระตือรือร้นการที่โทรหาเขา นะครับหมาคุณกัดเขาคุณต้องโทรหาเขาในเมื่อคุณรู้ข่าวอย่างผมเนี่ยเป็นเจ้าของหมาหมากัดคนกัดเพื่อนบ้านอย่างเงี้ย ผมต้องไปเดินไปหาแหละหรือผมต้องโทรไปหาแหละ เออว่าเป็นไงบ้างไปหาหมอไหม ไปหาหมอไหมอะไรไหม ในช่วงนั้น <coughs> แต่คุณไม่มีการโทรไปหาเขาและไม่มีความไม่มีความกระตือรือร้นแล้วยังมีการข่มขู่อย่างตามคลิปที่ ที่น้าไหลได้ออกมาพูดนะครับ นะ แต่คลิปนั้นคืออย่างนี้ เอฟ ซี ครับ น้องเนี่ยเขามาหาผม มากับคนคนหนึ่งที่ผม <coughs> ที่ผมรู้จักในหมู่บ้านแล้วกัน คือเรื่องเรื่องของเรื่องเลยผมไม่ได้ดูคลิปของแอดบัตในช่วงนั้นว่าเอ้ยทำไมหมา หมาผู้หญิงนี้ไปกัดเขา แล้วก็ไม่มีการช่วยเยียวยาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรก็ก็ก็ทำคอนเทนต์ก็ทำคลิปในช่วงนั้นไป สักพักหนึ่งน้องก็มาหาผมนะครับน้องก็มาหาผม เออว่าเนี่ยเขาก็ถูกหมากัดนะเขาไม่มีตังค์ เออแล้วก็ผู้หญิงคนนี้นะครับไม่ได้มีการเยียวยาไม่ได้มีการอะไรเลย ในช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังผมไม่ทราบเพราะผมไม่ได้ตามข่าว อาจจะอาจจะมีการเยียวยาในช่วงหลังก็ได้อันนี้ผมไม่รู้ ช่วงแรกๆมันไม่มีการเยียวยาอะไรเลยนะครับแล้วก็ มาหาผมผมก็เลยให้ตังค์ไปรู้สึกว่าจะจะกี่ร้อยนี่แหละห้าร้อยหรือ พันนี้แหละผมจำไม่ได้ใครตามใครติดตามอยู่ในในช่วงนั้นก็จะรู้ นะครับในเรื่องประเด็นหมากัดซึ่ง ซึ่งหมาเนี่ยไปกัดน้องมันน้องมันก็ไม่มีตังค์น้องมันก็โพสต์โพสต์ด้วยความที่มันโพสต์ระบายว่าไปสามครั้งนะที่ถูกหมากัดเนี่ยสามครั้งแล้ว ทำไมคุณเป็นเจ้าของหมาทำไมคุณไม่มัดหมาหรือไม่เอาหมาไปเลี้ยง กลับไปโยนความผิดให้กับตา นะครับ ว่า คือคือตาเนี่ยแกจ่ายมาแล้วสองรอบ ที่ผมทราบข่าวที่ดูมาจากช่องน้าไหลนะเห็นน้าไหลพูดนะ ว่าตาเนี่ยจ่ายมาแล้วสองรอบ นะครับ จ่ายมาแล้วสองรอบยังเหลืออีกรอบหนึ่งที่ยัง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 ไม่ได้จ่าย รอบสุดท้ายนี่ที่ไม่ได้จ่ายเพราะว่ามันไม่ใช่หมาของกูอ่ะตาตาแกก็ปัดไม่ใช่หมาของกูกูมาจ่ายเยอะเหรออะไรอย่างเงี้ยคือไม่ไปหาเจ้าของหมาละอะไรเงี้ยตาแกก็ปัดไป นะครับ น้องก็ไม่มีอะไรผมให้ตังค์ไปน้องมันไม่รู้ว่าน้องจะไปหาหมอหรือไปอะไรหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบแต่เราก็ให้ตังค์ไปด้วยความที่อยากทำทานช่วยกันสังคมนะครับช่วยกัน การที่ผมลงคลิปแบบนั้นคือการที่ผมลงคลิปอะคืออย่างน้อย <coughs> คุณติดตามผมดูทุกคลิปในช่วงนั้นคุณดูผมตลอดคุณเป็น เอฟ ซี ตัวยงผม คุณดูผมตลอดอ่ะแต่ว่าคุณเห็นคลิปเห็นคลิปผมแล้วเนี่ย คุณก็ควรจะมีการเจรจาหรือเข้าไปเยียวยาเขา พาเขาไปหาหมอหรือพาไปอะไรอะไรยังไงอะไรยังไงหรือเออไปหรือว่ามีตังค์ไหมเอาตังค์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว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 พี่ช่วย ช่วยพันนะ อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการเยียวยาเขาไปเดี๋ยวจะให้จะให้พาไปหาหมอ ไม่ใช่จนเป็นเรื่องเป็นข่าวโด่งดังจนผมโจมตีเรื่องนี้จนเป็นข่าวโด่งดัง นางถึงออกมารับความผิดชอบ มาสมมันใช่หรือเปล่า ถ้าผมไม่ออกมาโหนกระแสเรื่องนี้นะครับนางก็คงจะนิ่งไป นะไอ้คนกัดก็คงจะเป็น ไม่ได้มีค่าอะไรคนที่ถูกกัด ไม่ได้มีค่าอะไร นะครับนางนิ่งไปนะครับมันทำให้นางเนี่ยการที่ผมลงคลิปเอาไป บอกกล่าวถึงนางผ่านโซเชียลเนี่ย มันเลยทำให้นางมีความกระตือรือร้น และช่วงนั้นมีการขู่จะฟ้องผมกับจะฟ้องคนถูกหมากัดด้วย สรุปผมกับคนสรุปผมกับคนที่ถูกหมากัดเนี่ย ผิดเหรอ นะผิด <laughs> ผิดซะงั้นจะฟ้องพวกผมอีก นะครับคุณคุณทำหมาคุณเป็นอย่างนี้ไปกัดเขาเนี่ยเขาฟ้องร้องคุณได้นะ เออว่าคุณปล่อยหมาเนี่ยไปกัดชาวบ้านได้ยังไง เออแล้วมันเป็นที่สาธารณะ คุณจะเลี้ยงหมาคุณก็ต้องเอาหมาคุณไว้ในบ้าน นะครับไม่ใช่ว่าปล่อยหมางูนี่นั่นคุณไม่มีความรับผิดชอบ นะครับ จน <coughs> ผมกดดันในโซเชียล ไปหลายคลิปจนนางนางเริ่มเริ่มทนไม่ไหวนางเริ่มต้องออกมาเคลื่อนไหว ออกมานั่นมานี่ออกมาออกมาแถในไลฟ์สดตามที่เป็นข่าวในช่วงนั้นนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมเห็นคลิป คลิปหลุด นะครับที่มาที่ไปของคลิปหลุดเนี่ยผมผมมองรู้เลยว่า โอ้ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ผู้หญิงคนนี้แบบโอ้โหสุดยอดจริงๆผมไม่คิดไม่ฝันว่าผู้หญิงคนนี้จะเป็นแบบนี้ไปได้ผมไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเฮ้ย ทำไมนางจะเป็นคนแบบนี้วะเออแบบ บิดได้ตลอด แถตลอดนิสัยพอกันครับระหว่างอีหลัน กับผู้หญิงคนนี้นิสัยพอๆกันครับ นะครับ นี่คือนิสัยของเขา แล้วนี่ครับพี่ครับล่าสุดเนี่ย คือ ออกมาขู่ขับรถถอย น้าไหลอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันไม่ใช่ นะครับผู้หญิงคนนี้พร้อมที่จะทิ้งทุกอย่างได้นะครับเพื่ออนาคตของตัวเอง ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่เห็นแก่ตัวหรือเปล่าผมไม่ทราบ แต่สำหรับในมุมมองผมนะ คือ คือไอ้สิ่งที่ตัวเองผิดไม่เคยรับผิดชอบไม่เคยไม่เคยออกมาพูดออกมาแถออกมาอะไร นะครับไม่เคยออกมาอะไรมากมาย คือ ประเด็นหมากัดเนี่ยช่วงนั้นมีผม <coughs> มีผม พี่แดง แอดเบนซ์ที่ลงข่าวเรื่องนี้กันอย่างหนักตรงนั้นเพราะว่า อย่างน้อยเนี่ยการที่พวกเราลงคลิปไปเนี่ยคุณมันมาดูผมอยู่แล้วว่าคุณติดตามผมตรงนั้นจะต้องจะฟ้องผมอย่างหนักเลย มาติดตามผมอยู่แล้วเพราะพวกนั้นผมอยู่ตรงนั้นผมอยู่ในพื้นที่ก็โหคงเกลียดเกลียดผมเข้าไส้นะครับ เกลียดผมเข้าไส้ จ้องจะฟ้องผมอยู่แล้วในช่วงนั้นโอ้โหแบบ ไม่ได้ถ้าพลาดโดนแน่ นะครับ ถ้าพลาดโดนแน่ ก็ได้มีการ จ้องจับผิดผม จนผมลงคลิปลงข่าวไปผู้หญิงนี้ก็ถึงออกมาออกมารับครับออกมารับผิดชอบ นะครับออกรับผิดชอบถ้าผมไม่เล่นข่าวเรื่องนี้ก็คงจะเงียบหายไปไอ้คนที่ถูกหมากัดก็คงจะต้อง นอนช้ำใจ เป็นบาดทะยัก นะครับตายไป หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับนะแล้วคลิปเสียงที่ ที่ น้าไหลออกเปิดเนี่ยนี่ครับมันทำให้เราเห็นชัดนะครับ นะครับทำให้เราเห็นชัด คือ คือมันทำให้เราเห็นนิสัยพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มากขึ้น มากขึ้นแล้วเราได้เห็นอะไรมากขึ้นตั้งแต่ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น มันไม่น่าสงสารเหมือนที่เราคิดเลย ผู้หญิงคนนี้ร้ายมากๆครับ อยู่ไกลได้อยู่ห่างได้ควรที่จะอยู่ห่างนะครับ ใครที่อยู่ใกล้เนี่ยผมเชื่อว่า อันตราย ถึงเรื่องการขายที่ดิน ถึงเรื่องนู่นนี่ที่ผมเอามาพูดต่างๆที่ผมเอามาเล่าให้ทาน ไม่เคยรับครับ นางไม่เคยรับ หลักฐานมันมีทนโทษ นางยังแถเลย นะครับ ไม่ที่ของตัวเองแต่ก็เข้าไปทำกินในที่ของคนอื่นของตัวเอง ไม่ที่ของตัวเองแต่เข้าไปทำกินในที่ของคนอื่น มันก็ชี้ชัดให้เราเห็นแล้วว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไปทำกินที่ของคนอื่น เข้าใจปะเออ โอเคนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ